วันนี้ผมจะจะมาอธิบายว่าทำไมถึง ต้องเรียนอนุบาลด้วยครับ
สวัสดีค่ะ แม่มิ้วนะคะ ในเพจแม่ลูกติวเองนะคะ วันนี้จะขออนุญาตมาแชร์ประสบการณ์นะคะ สำหรับคำถามนะคะที่ถามกันเข้ามาว่าลูกจำเป็นต้องเรียนอนุบาลไหมนะคะ จากประสบการณ์แล้วเนี่ยจากประสบการณ์ของแม่มิ้วแล้วเนี่ยนะคะ คิดว่า แม่มิ้วคิดว่านะคะ การที่น้องเนี่ยได้เรียนอนุบาลเนี่ยเป็นการ เสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตนะคะ ที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะ สอนที่บ้านได้นะคะ เขาจะได้อะไรบ้าง หนึ่งก็คือการเข้าสังคม เขาจะได้เจอเพื่อน เขาจะได้รู้จักปรับตัวเองจากการที่เขาต้องอยู่บ้าน เขาจะต้องเริ่มมาโรงเรียน การอนุบาลเนี่ยก็คือเขาอาจจะไม่ได้เรียนอะไรที่ยากมากนะคะ แต่ก็คือ มันคือการปรับตัว มันคือการปรับตัวเพื่อให้ปรับจากการที่ต้องอยู่บ้านมาเป็นเข้าโรงเรียน สองก็คือได้อะไรบ้าง ได้การช่วยเหลือตัวเองนะคะ จากที่เคยอยู่บ้าน มีคนคอยช่วยเหลือตลอด พอมาอยู่ที่โรงเรียนเนี่ย เขาอาจจะต้องช่วยเหลือตัวเองมากขึ้น อาบน้ำ แต่งตัว เข้าห้องน้ำ อันนี้ไปโรงเรียนอะสำคัญมาก เพื่อที่เขาจะได้ก้าวไปสู่ประถมอย่างมั่นใจ สาม ได้ฝึกการแสดงออกเขาจะรู้ว่าเขาจะชอบหรือเขาไม่ชอบอะไร เขาจะรู้ว่าเขาสามารถทำอะไรหรือทำอะไรไม่ได้ สี่ ได้ฝึกกระบวนการคิด เขาจะไม่ได้ทำงานคนเดียว เขาจะต้องทำงานเป็นกลุ่ม เขาจะได้ทำโครงงานผักกาดขาว ทำโครงงานไดโนเสาร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้ศักยภาพในสิ่งที่เด็กเป็น เราจะรู้ว่าเด็กถนัดอะไรชอบอะไรไม่ชอบอะไร ได้อะไรอีกบ้าง ที่สำคัญเลยคือได้พื้นฐานความรู้ พื้นฐานความรู้ของอนุบาลเพื่อที่จะไปสู่ประถมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เพราะว่าแน่นอนว่าพอย่างเข้าสู่ประถมแล้วเนี่ยไม่มีไม่ไม่มีครูคนไหนที่จะมาคอยจ้ำจี้จ้ำไชว่า A ถึง Z ได้หรือยัง หนึ่ง บวกลบคล่องหรือยัง เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเด็กเข้าสู่ประถมเนี่ยคือการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นมาละ ถ้าเขารู้จักปรับตัวได้ตั้งแต่อนุบาล เพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่ประถม มันก็จะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับ ตัวเด็กเอง เป็นประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่มากที่สุด แม่มิ้วไม่ได้บอกนะคะว่าการเรียนอนุบาลดีกว่าหรือไม่ดีกว่าอย่างไร แต่สำหรับครอบครัวเราแล้วเนี่ยการเรียนอนุบาลคือการปูพื้นฐานไปสู่ชั้นประถมที่ดีเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า บ้านไหนมีโอกาสที่สามารถที่จะส่งลูกเข้าเรียนอนุบาลได้แม่มิ้วแนะนำนะคะ แต่ถ้าบ้านไหนที่ไม่มีโอกาสที่จะให้ลูกได้เข้าเรียนอนุบาล อยากให้เตรียมความพร้อมให้ลูกก่อนเบื้องต้นที่จะเข้าสู่ประถมนะคะ แบบฝึกหัด ซื้อมาลองให้ซ้อมดูว่าสามารถที่จะมีความรู้เข้าสู่ประถมได้ไหม การใช้ชีวิตการช่วยเหลือตัวเอง สามารถที่จะทำได้ไหมเรียนรู้ได้ไหม ก่อนที่เขาจะเข้าสู่สังคมเด็กนักเรียนอย่างแท้จริง ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเพจแม่ลูกติวเอง ถ้าใครเห็นว่าโพสต์นี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ